เด็กซึมค่ะทุกคน ดูซึมเลยอะ <laughs> แต่ว่าหมอน่าจะให้ยาแบบ ซึมมันเนาะ เมื่อเช้าตาเอา อาหาร อ่า ไก่ฉีกนะคะ ไก่ฉีกกับ ตับเนาะ นึกไม่ออก ไก่ฉีกกับตับนะคะ ให้ ให้เขา นะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ผสมยาเม็ดนะคะ แล้วเขาก็กินจนหมดเนาะ ก็เมื่อวานเนี้ยตาก็ลองนะ ลอง เอาตับนี่แหละ เอายานี่แหละยัดใส่ตับนะคะ คือเมื่อวานเนี้ยเขาหิวมาก ก็คืออย่างที่บอกนะ ที่ตาให้วิตามินเขาแล้วอะ วิตามินเลียนะคะ พอให้เขาแล้วเนี่ย เขาก็ เอาไป กินข้าวได้เยอะนะคะ กินข้าวหมายถึงอาหารเม็ดนะนะคะ น่ะ เห็นปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย นะ อันนั้นคือตาต้องเทเพิ่มให้ตลอดนะ เขาจะมากิน แต่เขาก็กินแบบไม่อิ่มหรอกนะ ต้องฉีกไก่ให้ค่ะ ฉีกไก่แล้วก็ตับเนาะ แล้วเมื่อวานเนี้ย เขาก็ร้องโนเนียโนเนียอยากกินนะคะ ตาก็รีบทำให้เขาก่อนนะ พอทำเสร็จแล้ว เขาก็กินจนเหลือนิดเดียว นะคะ ตาก็เอาเศษนิดนั่นแหละ แล้วก็เอามา ขยำนะคะ ขยำกับ ยาเม็ดเนาะ ตาไม่ได้ทุบเป็นผงนะคะ ตา ตาให้ทั้งเม็ดอย่างนั้นเลย ก็ดู เพราะว่าดูว่าเขาจะกินหรือเปล่านะคะ เพราะถ้าเกิดเขาไม่กิน ตาก็จะได้ยัด ยัดได้นะคะ เนาะ ห่วงค่ะ อยากออกข้างนอก แต่ข้างนอกมันแดดนะคะ อืม นะ ออกไปแล้ว เดี๋ยวก็เข้ามาค่ะ เพราะแดดมันจ้ามากค่ะ แดดมันจ้าตาเปิดหน้าต่างไม่ได้ เข้ามาเถอะ รวย นะแดด โอ้โห แดด รุนแรง ถึงอากาศจะดีแต่แดดมันแรงค่ะ ไม่ไหว อ้าวแล้วทำไงล่ะทีนี้ ตาก็เลย เอามาลองให้เขากินนะคะที่เหลือนั่นแหละตาก็ออกมานั่งป้อนข้างนอกเนี่ยค่ะ แล้วตอนแรกเขาก็คายออกนะคะแล้วก็กินหมดนะคะ เช้าตาก็เลยลองใส่ในตับนั่นแหละ ใส่ในตับใส่ในไก่นะคะเขาก็กินค่ะ เขาก็กินแล้วก็เหลือหน่อยหนึ่งตาก็เอามาป้อนแต่วันนี้กินไม่หมด เพราะตายอมรับว่าตาให้เยอะนะคะเขาก็เลยกินไม่หมดเนาะ ตาก็ไม่ได้แค่นนะคะแค่ไหนก็แค่นั้น นะ ไหน เนี่ย นอนตากแดดโอ้ยขอโทษที เนี่ยเห็นเท้า อ๋อมันมีเงาอยู่นิดนึง รวยเข้ามาเร็ว รวย เข้ามา เร็วมันร้อน <laughs> แมวมึน <laughs> แมวได้แอร์ค่ะ แมวได้แอร์เป็นเงี้ยแล้วเนาะ หน้าตาเป็นเงี้ย ใช่ป่ะ แมวได้แอร์ ใช่ป่ะ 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 <laughs> โอ้ หมดแรง หมดแรงเลย ละ หมดแรงปะ หมดแรงละอุ้ย ห้ามจับอุ้ย ห้ามจับอุ้ย ดึงเอ้ย นั่นแน่ <laughs> ง่วงอ่ะ ง่วงเหรอ บอกพี่ตาเมื่อไรอย่าปล่อยให้รวยนอน อ่ะง่วง รวยง่วงอ๋อ ง่วงอื ซึมนะคะ เมื่อเช้าเนี้ยเขาอึแล้วนะ เขากินเยอะไง เขาก็อึ นะ แต่ว่า ในความอึนั้นก็ยังเหลวอยู่นะคะ ไม่เป็นก้อนนะคะ ก็ถ้ายา ใกล้จะหมดแล้วยังไม่ดีขึ้นเนี่ยตาต้องพาไปหาหมออีกรอบนะ ดูค่ะ แมวซึม <laughs> ซึมเป็นส้วมเลย งั้นก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ คลิปวันนี้ เพราะว่าเขา ดูแล้วง่วงๆนะ ไม่ค่อยเล่น เมื่อคืนตาก็พยายามชวนเล่นแล้วนะ แต่ก็ไม่เล่นนะ เขาก็นอน แต่ดีนะคะ เมื่อคืนเขาไม่ปลุกตานะ ปกติจะมาปลุกแบบเหมือนเด็กผวา อันนี้ไม่ไม่ปลุกนะคะ อืม ฟินเวอร์ พี่ตาเอาอีก เกาตรงนี้อีก ตรงนี้ด้วย อ่า เอาตรงนี้ด้วย อืม ฟินเวอร์ อืม อืม เพลินที่สุดเย้ย โอ้ย ฟินเวอร์ อืม อืม ปกติจะมาชวนเล่นนะ เดี๋ยวนี้ไม่ไม่เล่นนะคะ ทำตาละห้อยแล้วก็หลับ น่าจะ ยานะคะ ทำให้เขาอยากพักผ่อนหรือไม่เขาก็อาจจะเหนื่อยนะ แต่ดูพุงสิเขากินเยอะมากนะคะ แน่ กัด อืม มันเคี้ยวค่ะ อย่าเลียนะ พี่ตาทาครีมนะ <laughs> พอ พอแล้วค่ะ ดูพุง พุงใหญ่มาก นั่นแน่ นั่นแน่ ไอ้นี่มาไงเนี่ย <laughs> ไปเถอะ ไม่เอา ไม่เอาเลีย โชว์ตูด ไปละค่ะ